เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเอาผิด ดูจากลักษณะแล้วก็เป็นพระโบราณนะครับผม ลักษณะการปั้นนะครับผม เป็นศิลปะแบบลาวแล้วก็แบบโบราณนี่แหละครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอภยาปัชชา ครับ อ่าป้ายวัดก็ชัดเจนนะครับใครไปใครมานะครับผม วัดธาตุเรนูแปดสิบห้าหมู่หนึ่งตำบลเรนูอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมสี่แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผมนี่ครับผม นี่ครับผม ป้ายชัดเจนครับ พอเข้าประตูวัดพระธาตุเรนูเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผม มีตัวหนังสือเขียนไว้ข้างหลังด้วยนะครับผม กรมการศาสนากระทรวง ศึกษาธิการ ได้คัดเลือกวัดธาตุเรนูตำบลเรนูอำเภอ เรนูนครจังหวัดนครพนมเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับผมอ๋อ น่าจะสร้างแต่ปี ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง นะครับผม คือ คืออะไรตรงนี้ อ๋อเป็นอ่าเป็นหอพระพรหมนะครับผม เป็นพรหมสีหน้านะครับผม แต่ <laughs> ดูเหมือนว่าทุกคนจะไปกราบพระธาตุเรนูหมดแล้วนะครับก็ ไม่มีใครเข้ามาสักการะพระพรหมนะครับผม ก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะครับผมไม่ว่ากันนะ เรื่องความเชื่อความศรัทธานะครับผม ก็สุดแท้แต่บุคคลนะครับผม สุดแท้แต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับผม ทำแล้วสบายใจก็ทำนะครับผม ทำแล้วไม่สบายใจก็อย่าทำแค่นั้นเอง <laughs> นะครับผมนะ ก็ เป็นตัวของตัวเองนะครับผมทุกคนต้องเป็นตัวของตัวเองนะ พรหมสีหน้าก็หมายถึงเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานะครับผม นะ ครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอแมนบอแมนบอแมนเอากิน มาเห็นกระเป๋าผมสีเหลือง อ้าว กลับก่อนนะ โอเค ครับ อ่ะ ครับผม ครับตอนนี้นะครับผม ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวพี่ทิดพาเข้าไปกราบพระใน พระอุโบสถก่อนนะครับผม ตามไปดูด้วยกันครับ ก็ถือว่าโชคดีนะวันนี้นะ โอ้ มีนักท่องเที่ยวนะครับผู้แสวงบุญ นะมา เยอะพอสมควรนะครับผม ก็ ขนาดฝนตกนะครับผม ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยคิดว่า นักท่องเที่ยวคง มามากกว่านี้นะครับผม ตามข้อมูลว่า ข้างในพระอุโบสถจะมีพระพุทธรูปทองคำนะครับผมปางนั่งสมาธิ เป็นศิลปะแบบลาวนะครับผม ไม่ทราบว่าองค์ไหน น่าจะเป็นองค์ใหญ่หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดไปกราบพระกันครับ ดูอ๋อหลวงพ่อองค์แสนครับผม ดูจากลักษณะแล้วก็เป็นพระโบราณนะครับผม ลักษณะการปั้นนะครับผม เป็นศิลปะแบบลาวแล้วก็แบบโบราณนี่แหละครับผม เป็นพระปั้นสมัยโบราณนะครับผม ก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะครับผม ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับผม ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ก็โอ้โห รู้สึกว่าผู้แสวงบุญ ก็มาจาก ทั่วสารทิศเลยนะครับผม มาเยอะมากนะครับ ก็มาพระธาตุเรนูก็เหมือนมาถึงธาตุพนม มาถึงพระธาตุพนม ก็เหมือนมาถึงพระธาตุเรนูครับผม เพราะอยู่ไม่ห่างกันนะครับผม อยู่ไม่ห่างกันมาก อ่ะ เดี๋ยวพี่ทิดจะพาไปเดินเวียนนะครับผม องค์อ่า พระธาตุเรนูนะครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะสวดอิติปิโสนะครับผมนะ อ่าสวดอิติปิโสรอบอ่าเวียน เวียนพระธาตุเรนูนะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับผมประตูนะครับผมประตูทางเข้าครับ อืม ครับผม นะครับ
ที่เดินทางมาสู่วัดในช่วงนี้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถา เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ
บูชา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโย หิติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง เวทุเวทิตโพ วินโยหิติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ
ใช้ที่
สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
รอยข้อรอยเข็มยาเส้นกิโลละยี่สิบบาทนะครับ อ่าหยอดปัจจัยลงในตู้ได้เลยนะครับเขียนวันเกิดตัวเองเท่านั้นนะครับ
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก
แล้วจากนั้นก็จุดไฟใต้ต้นคริสต์มาส
เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต
อนุโมทนาบุญกับท่านโชคชัย
สาวกสังโฆ
รวยแล้วโชคชัย
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโย ทักขิเนโยอัญชริกรณิโยอนุตรัง ปุญญาเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อันทะปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ที่เราอยากทำบุญ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
นะครับ ที่ออนไลน์
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ได้เลยครับ
ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยภากีเนโยอัญชริกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ครับ ก็ พี่ทิดก็เวียนครบสามรอบแล้วนะครับผม
อนุโมทนาบุญกับพ่อวัฒนาคุณแม่ระดาพอกิจเจริญสุข
ต่อไปก็พี่ทิดจะพาแผ่เมตตานะครับผม
สองสาขานางบุษรีนะครับ สนองศรีสุโธ
อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโคโหมิอะเวโรโหมิอัพยาปโชโหมิอะนีโคโหมิ
ลูกวัดหลวงจากวัดอุดรธานีเด้อเพิ่นมาบูชาพระถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ
สุขีอัตตานังปริหรามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ
นะครับ
สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ
ท่านที่อยากลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยกรรมก็บูชาเทียนดอกบัวสีน้ำดอกละ
สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุสัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหรันตุสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุ
ยี่สิบบาทถ้าท่านไม่มีเงินยี่สิบบาทก็เอาเงินซาวบาทก็ได้นะครับ
สัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรณายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายตาภวิสันติสัพเพสัตตาสทาหุตุอาวิราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญจัง ปุญญะพลังเมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วย กายวาจาใจแล้วนั้นเถิด อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุตราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาจกาปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจะพัมมะมาราชอินทาจะโลกปาราจเทวตา ยะโมมิตามรุสาจะมัชตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหังสุลเพเจวะตันหูปาทานาเชทนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะยัตถชาโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยมหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเม พุทธาธิปะวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมา อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรุปชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แด่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ครับนะ สาธุนะครับผม ตอนนี้พี่ทิดก็พา อ่าสวดอิติปิโสแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้แก่ผู้มีพระคุณเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็ถือว่า วันนี้พี่ทิดนะครับผมได้พามา <laughs> กราบไหว้พระธาตุเรนูนะครับผมนะ อ่าเผื่อว่านะท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมไม่มีโอกาสได้มาเองนะครับผมวันนี้พี่ทิดก็พามาแล้วนะครับผมนะก็ถือซะว่านะ อ่าชมคลิปแล้วก็อ่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ทิดจะพา เดินดูรอบๆนะครับผมเดินดูรอบๆว่าข้างนอกมีอะไรอีกนะครับผม ครับ
ในช่วงนี้ก็อนุโมทนาบุญกับครอบครัวพิเชษนะครับ
ก็ มีผู้
สมุทร
แสวงบุญมาเรื่อยๆนะครับผม
บูชาเจ้าภาพ
ก็ยังมาเรื่อยๆกันอยู่
จำนวนหนึ่งร้อย
ข้างนอกยังเยอะอยู่ครับนักท่องเที่ยวนะส่วนมากก็จากทางไกลครับผม <laughs> ส่วนคนแถวนี้เขาก็ไหว้กันทุกวันมาวัดกันทุกวันมาวัดกันเป็นประจำแล้วนะครับผม
ครอบครัวจากหนองแคจำนวนหนึ่งร้อย
นะครับ อ่ะพี่ทิดก็จะเดินทะลุ ออกประตูทางนี้นะครับผม
ร้อยบาท
ตรงนี้เป็นวิหารพระนะครับผมเป็นวิหารพระนะ
สินสมจากเมืองขอนแก่นห้าสิบบาทนส
อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์รินทองเชี่ยวชาญพานิช
ก็จะมีพระพุทธรูป
อาจารย์ เด็กหญิงคีตนาถจำนวนหนึ่ง
โอ้โหพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างกำแพงเยอะเลยนะครับผม
นะครับจากสมุทรเจดีย์สมุทรปราการหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ธันวรัตน์สินสมจากอำเภอเมืองขอนแก่นอีกห้าสิบบาทสาธุรายชื่อที่ข้าพเจ้าอ่านมาทั้งหมดนี้
ก็พี่ทิดพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมเผื่อว่า
อนุโมทนา
<laughs> ใครที่ไม่ได้มานะครับผมนะ พี่ทิดมาทำบุญเผื่อแล้วนะ <laughs> ครับ
ให้มีสุขภาพร่างกาย
ก็มีรูปปือ่ารูปเหมือนนะครับก็มีรูปเหมือนครูบาอาจารย์นะครับผม
คุ้มครองครอบครัวเปิดซ่อมเติมแซ่สรรเสริญ
อ่า เป็นอ่าองค์หลวงปู่มั่นนะครับผมภูริทัตโตนะครับผม
ก็
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม
ที่มือ
หลวงปู่ทิมอิสโรนะครับผม
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเลยทีเดียว
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับผม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับผม หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับผม หลวงปู่โลกเทพอุดรนะครับผม หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับผม หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับผม หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับผม หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับผม เป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับผม หลวงปู่ฟั่นอาจารโรครับผม หลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาครับผม หลวงตามหาบัวครับ อันนี้หลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ หลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ผมก็หมดนะครับ หมดแค่นี้แล้วนะครับผม ครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศภายนอกพระอุโบสถนะครับผม ถ้าพูดถึง เรณูนครนะครับผมก็ท่านผู้ชมทางบ้านคง รู้จักดีนะครับผมอาจจะคุ้นชื่อคุ้นมากนะครับผมก็มี บทเพลงบทเพลงหนึ่งนะครับผมชื่อชื่อเพลง หนาวลมที่เรนูนะครับผมนะ แถวแถวถิ่นนี้นะหนาวหนาวลมนะครับหนาวลมนะมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนภาคเหนือนะภาคเหนือนี่จะเย็นนะอากาศเย็นเฉยๆนะ แต่ทางเรนูนครพนมสกลนครแถวๆนี้นะครับผมมุกดาหารแถวนี้จะหนาวลมครับผม หนาวแล้วก็ผิวแตก <laughs> เขาเอาเขาเขาเรียกเขาพูดว่าหนาวปากแตกนะ <laughs> ไม่ใช่นักเลงหรือพูดกวนอะไรนะคือหนาวปากแตกคืออากาศมันแห้งครับผมแล้วก็ปากนี้จะจะระแหงแตกแบบเลือดซิบๆเลยนะ ยิ่งน้องๆเด็กๆเนี่ยครับผมแข้งขาเนี่ยโอ้โหนะฤดูหนาวเนี่ยครับผม ยิ่งชาวไร่ชาวสวนแล้วก็ดูไม่ได้เลยละแข้งขานะครับผม อ่าก็เป็นบทเพลงที่โด่งดังนะครับเกี่ยวกับเรนูนะครับผม อ่าเรนูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลังนะครับผม อ่าคือ อ่า พูดถึงวัฒนธรรมนะครับผม พูดถึงวัฒนธรรมพูดถึงอ่าความอ่อนช้อย ประเพณีอันงดงามนะครับผมนะทางเรนูนครเนี่ยนะครับผมการทำบุญสุนทานความอ่อน อ่าอ่อนน้อมถ่อมตน ภาษาที่พูด เว้าภาษาผู้ไทย <laughs> อ่าพี่ทิดก็พูดไม่เป็นนะครับผมแต่ฟังก็พอรู้นะครับผมฟังพอรู้ แต่พูดด้วยไม่เป็น <laughs> สำเนียงเขาจะแปลกๆหน่อยแต่ก็น่าฟังนะครับผมคนเรนูพูดเพราะนะครับผม ตอนเช้าเนี่ยครับผมถ้าถ้านักท่องเที่ยวมานะครับผมถ้าเราอ่าตะเวนดูตอนเช้าๆนะตีห้ากว่าหกโมงเช้าเจ็ดโมงครับผม ก็จะมีคนออกมาใส่บาตรริมถนนครับผมใส่ข้าวเหนียวนะครับผม
ไปจากบ้านสามโมงจากนี้ไปคุณพ่อพินิจพงษ์จันทร์เป็นอยู่โชคดีคุณพ่อ
เห็นแล้วก็ เรามีความสุขใจนะ เห็นคนใฝ่บุญ เห็น ผู้คนในบ้านในเมืองเรา ใฝ่บุญใฝ่กุศลนะครับผมมีจิตใจอ่อนโยนช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น สละ ในสิ่งที่เราสละได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นช่วยเหลือครูบาอาจารย์ช่วยเหลือ หล่อเลี้ยง ภิกษุสงฆ์นะค้ำชูพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะครับผม เราเห็นแล้วแล้วก็มีความอิ่มเอิบใจครับผม มีความปิติสุขนะครับผมโอ้ จุดนี้เป็นภาพที่สวยงามมากครับผม เดี๋ยวพี่ทิดจะพาไปเดินไปดูรอบๆอีกนิดนึงนะครับผม อีกนิดนึงคือ <laughs> บางจุดคือมันวุ่นวายเกินไปพี่ทิดก็คงไม่อยากพาเข้านะครับ <laughs> นะ นะครับผมก็ มีศรัทธาผู้แสวงบุญนะครับผมมาไม่ขาดสายนะครับผม ทิดพามาดูตรงนี้อีกหน่อยนะครับผม
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาองค์พระธาตุตอนนี้ครอบครัวคุณทัศนีวันชรารินนะครับมาจากบ้านสวนชรารินโคกสูงปลาปาก
เข้าไปไหมครับผม ตัวนี้เป็น ใต้ร่มโพนะครับผม
นครพนมเรานะครับบูชาพระธาตุ
ตัวนี้น่าจะเป็น
ถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟด้วยเป็นปัจจัยสองร้อยบาทและครอบครัวนสพัชราพรบัวศรีพร้อมครอบครัวและก็นสคณิฐา
บาทอะไร ตักบาตรร้อยแปดนะครับผมอ๋อเขาเขียน
ทองดีนะครับทองดีนะครับพร้อมครอบครัว
ทำบุญตักบาตรร้อยแปดสะเดาะเคราะห์ต่ออายุนะครับผม
จากบ้านพงฉะเชิงเทรานะครับ
อืม
สองร้อยบาทสาธุเทวดาช่วยรักษาองค์พระธาตุเมื่อท่านรับรู้แล้วโปรด
อ๋อ
อำนวยอวยพรให้
โอ้
ว่าทำไปชีวิตให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
เขาใส่ด้วยเหรียญสตางค์ครับ ผม ผมผมนึกว่าเอาเงินเราใส่ไม่ใช่นะครับผมเนี่ย
จากนี้ไปให้คุณพัชราพรให้คุณคณิษฐาคุณเพชรนีวันนะครับ
เป็นเหรียญสตางค์ครับผมเนี่ย
ให้มีเงินร้อยไหลตังเงินทองมากกว่าคนอื่นเงินหมื่นจะได้ขาดออมเงินแสนจะได้ขาบ้านเงินหลายล้านจงไหลเข้าบัญชีในปีหกแปดนี้ด้วยเถิดสาธุ
อ๋อน่าจะบูชาเอานะครับผมน่าจะบูชาเอานะ เนี่ยเป็นเหรียญสตางค์แดงครับ อ๋อ อ๋อเป็นเหรียญสตางค์แดงครับ เป็นเหรียญสตางค์มีรูนะ ใช่เลยนี่ครับ อ๋อคือ คงบูชาแล้วแต่ศรัทธานะครับผมแล้วแต่ศรัทธานะ โอเค อ๋อ รอบๆก็เป็นร้านค้านะครับผม รอบๆก็เป็นอ่า มีร้านค้ามีห้องน้ำนะครับผม นี่ครับผมรถ รถนักท่องเที่ยวนะครับผม มี ร้านขายของที่ระลึกอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น พวกเครื่องดื่มพวกลอตเตอรี่ครับ อาหารการกิน
คลิปวิดีโอที่มันบันทึกไว้นี่
ครับวันนี้นะครับผมพี่ทิดก็พามาอ่า มากราบมาไหว้พระธาตุเรนูนะครับผมแล้วก็ไปกราบพระในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็พี่ทิดก็พาเดินชมรอบๆพระธาตุเรนูก็ ก็ก็คิดว่า <laughs> อ่ารอบแล้วนะครับผมก็คงสมควรแก่เวลานะครับผม วันนี้นะครับผมพี่ทิดก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะ ถ้าพี่ทิดได้ไปเจออะไรที่น่าสนใจนะครับผมไปทำบุญที่ไหน หรือว่าไปเจอถ้ำเงื้อมผาป่าเขาตรงไหนที่น่าสนใจพี่ทิดก็จะได้นำมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมพี่ทิดลาไปก่อน <laughs> สาธุครับ